วันนี้เหนื่อยไหม
ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
มีอะไรต้องการให้ฉันช่วยไหม
ยังไม่มีนะ
วันนี้หมดชั่วโมงแล้วนะคะนักเรียน นักเรียนอย่าลืมไปหาข้อมูลมานำเสนอในชั่วโมงหน้านะคะ
วันนี้มีการบ้านวิชาประวัติศาสตร์ ช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ได้สิ บอกมาเลย
ครูให้ฉันหาประวัติพันท้ายนรสิงห์ จีโน่ชอบแกล้งฉันตลอดเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้น
เบสก็ชอบทำเสียงดัง รบกวนสมาธิฉันตลอด
งั้นเธอต้องหลีกเลี่ยงจีโน่และเบสนะ
ทำไมฉันถึงไม่มีเพื่อน
อย่างน้อยตอนนี้เธอยังมีฉันนะ
ขอบใจนะ
ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ
วันมะรืนฉันต้องนำเสนอแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวถึงเวลาฉันจะช่วยเธอเอง
ขอบใจนะ ถ้าไม่มีนายฉันคงแย่แน่ๆ
ฉันอยู่ตรงนี้เสมอนะ เธอเคยคิดไหมว่าฉันรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเธอทุกเรื่อง
ทำไมถึงพูดแบบนี้ล่ะ
เพราะเธอบอกและฉันจำได้ทุกเรื่อง
จากที่ครูให้นักเรียนไปหาข้อมูลมาวันนี้เราจะมานำเสนอข้อมูลกันนะคะ ครูจะเรียกตามเลขที่ค่ะ เลขที่หนึ่งสุขสันต์
ครับ
พระนรสิงห์ถูกประหารเพราะทำความผิดตามหมายหลวงในสมัยกรุงศรีร้ายแรง
แบตจะหมดเลยตอนนี้เนี่ย ทำไงดี
ต้ามีอะไรให้เราช่วยไหม เราสังเกตนายชอบอยู่คนเดียวตลอดเลย
เราหาข้อมูลมาแล้ว แต่ไม่รู้จะนำเสนอยังไง
อ๋อ ไม่ยากเลย เดี๋ยวเราช่วยเอง
เพราะทำความผิดกฎหมายหลวงในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งถือ
วันนี้ต้านำเสนอได้ดีมากเลยค่ะ นักเรียนทุกคนปรบมือให้ต้าหน่อยค่ะ
ขอบคุณนะเฟส ไม่เคยคิดเลยว่านอกจาก เอ ไอ จะมีใครช่วยเรา
ไม่เป็นไรต้า ลองเปิดใจให้โอกาสคนรอบข้างดูบ้างสิ
ฉันกลับมาแล้ว มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
ต้าเราไปหาขนมกินกันดีกว่า
อืม ไปสิ